ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม Mango นะ ก็อยู่ในเกม Pet Simulator กันอีกแล้วนะครับก็ อยู่ในตลาดกันอีกแล้ว ก็ไม่ได้ออกตลาดเลยครับหนึ่งแทบจะไม่ได้ออกตลาดเลยนะเดี๋ยวนี้คือ เราลุยฮิ้วอย่างเดียวเลยครับคือหาฮิ้วอย่างเดียวเลยนั่นแหละนะ ซึ่ง นะครับมาครั้งนี้ก็คือมีคนส่ง gift มาให้ทั้งหมด 21B นะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดคือคนเดียวอ่ะส่งมา 21B ซึ่งเป็นอะไรที่แบบเยอะมาก เดี๋ยวดูนะครับดูนะมันอยู่เขาอยู่ด้านล่างเลยนะครับเขาอยู่ด้านล่างเลย ดู <laughs> นี่ครับคนนี้เลย CR7 ครับ พี่ตินดีกว่าพี่ทินทินพี่ทิน นะพี่ตินตินทิน ทินพี่ทินนะครับก็ส่งเพชรมา 21B นะครับพร้อมกับ cover X slot นะครับ 21B ก็ขอบคุณด้วยนะครับก็รับมาเลย ใครส่งอะไรมาด้านบนน่ะ ใครส่งมาพี่ตุตุไทย <laughs> ส่งมาต่อหน้าต่อตาเลย ขอรับของพี่ทินก่อนพี่ทินอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนอันนี้ครับก็รับไปเลยนะ 21B นะครับก็รับไปเลย นะเพราะว่าเราจะเอามาวันนี้นะครับก็ ซื้อฮิ้วอีกหรือเปล่าซื้อฮิ้วอีกดีไหม <laughs> ซื้อก็ได้นะซื้อก็ได้คราวนี้มา ซื้อก็ได้นะครับซื้อก็ได้แต่ ฮิวนี้ผมอาจจะ ไม่ได้เก็บไว้นะครับคืออาจจะเอาไปขายต่อนะทำกำไรนะครับนะพี่ทุตุไทย นี่พี่ทุตุไทยจะขายฮิวหรือเปล่า นะอยากได้ฮิวมากเลยตอนนี้ฮิวตัวที่4นะครับเพราะตอนนี้คือเรามี3ฮิวแล้ว3ตัวแล้วนะครับ น่ารักกันทั้งนั้นเลยนะ พี่ขายเป็นอีสเตอร์เยติ อยากได้ฮิวไหมอยากได้ฮิวแมวอ่ะ อยากได้ฮิวแมวอ่ะ <laughs> อยากได้นะครับอยากได้ขายเท่าไหร่เดี๋ยวรอพี่เขาขายนะ นะครับมีประมูลฮิวหรือเปล่าไม่มีนี่เป็นฮิวล็อกนะผมไม่อยากได้ฮิวล็อกไง พี่ทุทุไทยประมูล นะครับ ฮิวล็อกมันไม่ค่อยน่ารักอ่ะผมแบบต้องการความน่ารักความสวยงามจริงๆพลังมันก็เท่ากันหมดนั่นแหละครับ นะแต่เราต้องการความสวยงามครับความสวยงาม นะ เฮ้ยพี่ขายหรือเปล่า พี่ตุตุไทยขายฮิวหรือเปล่า อยู่ไหนพี่ตุตุไทยหายตัว หายตัวไปไหนแล้ว เฮ้ย เอ้าพี่หาย ไปแล้วเอ้า อ๋ออยู่นี่อันนี้ไม่ใช่ <laughs> คนนี้ไม่ใช่ อยู่ไหน สังเกตได้จากคิ้วเป็น คนนี้เลยครับคนนี้ นะพี่ขายฮิ้วหรือเปล่าเดี๋ยวลองถามดู โอเคนะครับ คือพี่เขาตกลงไปแล้วนะว่าจะขายเจ้าตัวหน้าอยู่ที่ 36B ครับ ซึ่ง ตอนนี้เรามีอยู่แค่ 31B ครับ เราก็ต้องไปหาฮิวตัวอื่นนะ คือ 31B ก็ มีงบครับ มีงบนะ 31B ก็ซื้อฮิวได้ ใคร Trade มาเอ่ย UWU U UWU พี่ UWU นะ เท่าไหร่อ่ะ 10B ฮะ ฟรีเหรอ ฟรี ฟรี ฟรีเหรอ ฮะ เอาตัวอะไรเปล่าพี่ เฮ้ย ฟรี 10B เฮ้ย พี่ ผมเอาตัว เอาตัวนี้ให้ตัวหนึ่ง เอาตัวนี้ <laughs> เอาตัวนี้ให้ตัวหนึ่ง เอาตัวนี้ให้ตัวหนึ่งครับ โอ้โห ฟรี ขอบคุณพี่ UWU ด้วยครับ พี่ UWU นะ โอเคครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีงบเพิ่มขึ้นแล้ว 41B เฮ้ย พี่ 10B พี่ UWU อ้าว ทำไมเพชรพี่เหลือ 1B อ่ะ อย่าบอกนะเก็บไว้ในแบงค์หรือเปล่า ไม่เอาเด้อ เอ้า พี่อย่าหมดตัวเด้อ อ๋อ พี่เขาน่าจะไปเก็บในแบงค์นะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่ นะ น่ะ พี่ WU แตง แตง ไป แตง นะครับ ก็พี่เขาก็ส่งมา 10B นะ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็พี่ทินด้วย พี่ทินส่งมา 21B 21B กับ 10B สรุปวันนี้ผมได้มาแล้ว 31B สุดๆครับ สุดๆเลย สุดๆ นะ แล้วก็พี่ ทูทูไททู พี่ทูทูไททู เขาส่งเป็นไข่มาใช่ไหม ไข่แล้วก็ตัวอะไรมาอีกเอ่ย เมื่อกี้เห็นแวบๆ เห็นแวบๆ นี่ไง พี่ทูทูไททู โอ้ ส่งเป็น <laughs> ไข่มาแล้ว <laughs> พี่ UWU ส่งเป็นเพชรอีก 3B ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย จริงดิ โอเคนะครับ ก็มีเพชร 41B ก็ เอาไปซื้อฮิวอะไรดีอะ ผมว่าต้องฮิวแบบราคา กึ่งๆกลางๆหน่อย กึ่งๆกลางๆหน่อยครับ กึ่งๆกึ่งๆ บอกเลยว่ากึ่งๆ อยู่ไหน มีฮิ้วขายหรือเปล่า ผม นี่ฮิ้วอะไร ฮิ้วล็อกเหรอ ไม่เอา มันไม่น่ารักอ่ะ ผมแบบน่ารักได้นะ น่ารักได้บ่ มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ตรงนี้ ไม่มีดูจากระยะไกลนะครับ โอ้โห พี่ไข่เจ้าตัว เซมโบโรคอกี้ 1B 1B จะบ้าหรือเปล่า 1B เออเผื่อคนแบบมองผิดงี้หรอเออเป็นไปได้เป็นไปได้ นะครับ พี่ใครขายคิ้วแบบ ราคาดีๆแล้วก็สวยๆบ้างหรือเปล่า นี่พี่เขาขายฮิวล็อกอะผมไม่ชอบฮิวล็อกอะ มันแบบไม่สวยอะ <chuckles> ไม่สวย ขอฮิวที่มันมีสีสันหน่อย พี่มีฮิวไหม UWU เดี๋ยวอุดหนุนครับมีฮิวหรือเปล่า นะเดี๋ยวอุดหนุน ผมว่าศึกเนี่ยต้องพึ่งพี่ทูทูไททูอีกแล้วครับ นะเอาตัวไหนดี <laughs> ต้องพึ่งอีกแล้วตัวที่มีสีสันตัวเดียวก็น่าจะเป็นตัวแมวแมวชื่อแมวอะไรเอ่ย ชื่อแมวอะไรอ่ะ <laughs> มันชื่อแมวอะไรคริสต์มาสแมวเหรอ <laughs> มันแต่งหรือว่ามันคือเอฟเอลเออน่าจะเป็นเอลนะครับนี่ไงพี่เขาขายโอ้โห <laughs> แพงอยู่เด้ออันนี้แพงอยู่เด้อต่อได้บ่อะต่อได้ไหม อ่ะแพงอยู่นะแพงอยู่นะ มาครับเราก็ ต่อพี่เขาลดมาประมาณ 1B กว่าๆนะครับ ต่อเหลือ 37.2 อ้าวพี่ลดเหรอ พี่ <laughs> ถ้าพี่ลดก็ดีแล้วพี่ลดใช่ไหม ลดหรือเปล่า ลดไหมครับลดไหมครับรอ37อ่ะผมซื้ออันเนี้ยผมซื้อราคา ประมูลมัน 39.8 อ่ะผมซื้อ ขอบคุณครับมา ซื้อมาแล้วเนี่ยซื้อมาแล้ว <laughs> เพชรกลับมาเหมือนเดิมอันนี้ตัวนี้ อาจจะไม่ได้เก็บนะตัวเนี้ยครับเพราะว่าผมก็อาจจะเอาไปขายต่อนะนี่ได้มาแล้วเอาอยู่ด้านหลังสุดเลยอ่ะ เฮ้ยมาอยู่ด้านหน้านี่ อยู่ด้านหน้าอยู่หน้าเร็วมาอยู่ด้านหน้าเร็ว นี่มาแล้วเย้ไทซึมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับพี่ทูทูไททูแล้วก็ พี่ทินพี่ UWU เออพี่ U เออคนนี้อ่านชื่อยากหน่อยพี่ UWU แต่เนี่ย ฝึกเรียกฝึกเรียกครับฝึกเรียก ลิ้นคงไม่พันนะเออไม่พันนะแต่ร้อยเอ้ย นะครับเออมาอยู่นี่ เราจะให้ ตัวนี้มันมาอยู่ด้านหน้ายังไง <laughs> อยากโชว์ครบ4ตัวยังเลย มา1ตัวก่อนก็ได้นี่เลย นี่เลยนี่ ขอบคุณมากนะครับก็ฮิวตัวที่4มาไวมากเลยอ่ะ เออ <laughs> ไม่ถึง1วันอ่ะมาแล้วอ่ะ ไวเกินเนี่ยไวมาก ตอนนี้ก็มีผมก็มีคิวเป็น4ตัวส่วนตัวที่แพงที่สุด ผมว่าก็จะเป็น คือราคามันเท่าๆกันเลยดูดิ ราคามันเท่าๆกันเลย ซึ่ง ผมซื้อตัว bunny มา 35B ใช่ไหม ผมซื้อ มา 35B ตัวนี้ผมซื้อมา 37 37.2 นะครับ ต่างกัน 2.2B 2.2B ใช้ได้ ส่วน Huge Cupcake นี่ ผม Huge Cupcake นี่ผมลืมไปแล้วว่า <laughs> ผมซื้อมาเท่าไหร่เดี๋ยวผมซื้อมาเท่าไหร่นะอันเนี้ยตัวนี้ผมลืมไปเลยโอ้โหลืมไปแล้ว เนี่ยดูดิอย่างสวย Huge Hologram Shark มันแพง <laughs> แพงไปละไม่ยุ่งมันแพง ส่วนพี่ อยู่ไหน พี่ทูทูไททูอยู่ไหนเอ่ย เมื่อกี้อยู่ไหนพี่หายตัว พี่ชอบหายตัวไปอีกแล้วคนนี้ขายอะไร ขายอะไรเอ่ยเป็นเพียต้า dog เพียต้า dog คนนี้มาเมโลแองกอนี่thank you ครับ thank you นะ คือ thank you นะครับก็ มาดูที่จดหมายกันต่อครับพี่ UWU ออกไปหรือยัง ยังไม่ได้ออกไปโอเคดีมากโอ้โห หนูออกไปแล้วนะมาดูที่กล่องจดหมายกันนะครับมา สำหรับคนแรกก็ <laughs> พี่ UWU ผู้ส่งเพชร 3B นะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับมานะครับ ก็ส่งมาเยอะมากเลยนะแต่ละคนนี้ 10B 20B พี่นูบนะพี่นูบ พี่ทูไททูก็ไม่เบานะครับ part นี้ก็ไม่เบานะพี่ทินก็ไม่เบาพี่ทินคนใหม่เลยนะเนี่ย พี่ทินไม่เคยออกเลยคนใหม่เลยต่อไปก็ quest egg ครับ quest egg พี่ทูไททูส่ง quest egg ให้ผมเปิดเลยไหมเดี๋ยวไปถามเขาก่อน ให้ผมเปิดเลยไหมเปิดเลยบอ เปิดเลยไหมอยู่ไหนเอ่ยเราต้อง ดูคนที่มีฮิวทองนี่ตัวนี้ตรงนี้เลย โอเคครับเราก็จะ มาเปิดไข่กันเลยนะผมก็ตกลงกับพี่เขาแล้วนะครับพี่เขาให้เปิดเลย นะมาดูกันหน่อยสิ พี่เขานับเวลาด้วย3เปิด มาครับเปิดมาดู <laughs> มาดูผมขอไม่คลิกแล้วกัน หรือปัง <laughs> เต็มหน้าเลยครับเต็มอันเนี้ยเต็มหน้าเลยนะบอกเลย กูชอบมากอันเนี้ยตัวเนี้ยกูชอบมาก นะ <laughs> พลังก็โอ้โห สุดๆบอกเลยว่าสุดๆนะครับพี่เขา no ไม่เป็นไรเนี่ยคือกระอักเลยพี่เขาให้มาเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่แล้ว อันเนี้ย <laughs> เยอะมากเยอะเยอะมากเลยนะครับ พี่เขาให้มาเยอะมากเลย คือให้ไข่มาหลายใบแล้วอะพี่คนนี้ แล้วก็เปิดไม่ได้ตัวใหญ่สักใบ <chuckles> เออเป็นโชคที่ดีมากเลยนะครับ เป็นโชคที่ดีมากนะ มา มีใครส่งสัตว์มาอีกเอ่ย ขอดูหน่อย มีอีกแน่นอน 200% ครับ มาขอดูหน่อย 35 ใครส่งมา พี่นูบ พี่นูบ ส่งเป็น Error X Slot พร้อมกับเพชร 10M ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ก็รับมาเลย เฮ้ย ใครมาเปิดไข่ เอ้า ใคร <chuckles> เมื่อกี้ใครมาเปิดไข่อ่ะ ใครเปิดไข่ พี่ทูทูไททู อ๋อ พี่ทูทูไท พี่ทูทูไททู เปิดไข่ต่อหน้าผมเมื่อกี้ ก็ว่าใครนะครับ ต่อไปครับ พี่ทูทูไททูคนเดิมครับ แฮปปี้คัพเค้ก โอเค ก็ส่งเป็นคัพเค้กยูนิคอร์นมา แล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับ เป็น HC ด้วย เฮ้ย ตัวเนี้ยดีเลย มาครับ ก็ยูนิคอร์นคัพเค้กนะ ก็รับมาเลย พี่วารานครับ พี่วารานคนนี้ ส่งทุก part ส่งทุกวันนะ <chuckles> เออ ดูเดิลไลโด ก็ขอบคุณด้วยนะครับ เป็น Dark Matter ด้วย แล้วก็พี่บลู พี่บลูอีกแล้ว ส่งเป็นเพียนต้า dog แล้วก็ พี่เบคอนนูบ อันนี้คนใหม่ speak พูดอังกฤษ เพื่อ Subscribe คืออะไร อันนี้ผมไม่เข้าใจนะ คิวปิดคอกี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับ มารับไปเลย รับให้หมดครับ เฮ้ย ใครส่งอะไรมาอีกแล้ว พี่ทูทูไททู is no the best ฮะ is no the best แปลว่าอะไร อันนี้ผมไม่เข้าใจ is no มัน อะไร อันนี้ผมไม่เข้าใจอ่ะ ส่งเป็น Big Mascot มานะครับ ทูทูไททู พี่ทูทูไททู ก็กดรับมาเลยละกัน คืออะไร is no the best คืออะไรอ่ะ <chuckles> อันนี้แปลไม่ถูก อันนี้แปลไม่ถูกเลย is no the best เออ ต่อไปครับพี่เบคอนนูบส่งเป็น Santa Pal นะ ใครส่งมาอีกอ่ะ มีอะไรอ่ะ <chuckles> อะไร อันนี้ไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจเลย ที่เขา อะไร <chuckles> อันนี้งงมาก ช่วยส่งมาแบบเป็นประโยคแบบเข้าใจง่ายๆหน่อย เออ ก็ใครที่ส่งมาขอแบบประโยคที่เข้าใจง่ายๆหน่อยครับ เพราะว่าผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะ เดี๋ยวลองเอาไปแปลใน Google Chrome เออ เนี่ยๆๆไปแปลใน Google Translate นะครับ เบคอนโปร เบคอนนูโปร นะครับ แล้วก็พี่หนู เอ้ย พี่นูส่งไป Easter Dominus มานะครับ ก็รับไปเลยนะครับ แล้วก็พี่นูอีกแล้ว ส่งเป็น Marshmallow Angony ครับ พี่นูโอ้ย พิมพ์คำว่า SC มาด้วย Easter Yeti อีกแล้ว โห พี่ดูส่งมาเพียบเลย ดูดิ พี่ดู โอ้โห ส่งเป็นโฮโลแกรม shark ด้วย เฮ้ยพี่สุดยอดอันนี้สุดๆพี่ดูอีกแล้ว if cat เฮ้ยไม่ใช่ if L L L cat นะครับโหเฮ้ยพี่ดูส่งเป็นบอลลูนคอกี้อีกเยอะแยะเลย เยอะแยะเลยนะดูดิพี่ OP พี่ OP พี่ OP ซมเบโรแคทส่งเป็น HC มาด้วยขอบคุณนะครับแล้วก็พี่คนเดิมเลยส่งเป็นคัพเค้กยูนิคอร์นมาก็ขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็พี่ไซโชน V2 นะไซโชน V2 นะครับส่งเป็นฮิปโปเมลอนนะครับแล้วก็พร้อมกับเพชร 140M ก็ขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็พี่ LOL ครับ ส่งเป็นอีสเตอร์ เยติมาครับก็ขอบคุณนะ แล้วก็พี่ บูคนเดิม พี่บูคนเดิมครับส่งเป็นเพชร 2M มานะก็โอ้โหส่งมาเยอะแยะเลยพิมพ์ก็ว่า FC ขอบคุณนะครับดูดิ ดูดิพี่ OP อีกแล้วส่งเป็นเพชร 55K พี่บลู Mango FT Mango <laughs> มาแล้วครับแล้วก็พี่สมโรพี่ OP ส่งเป็นสมโรคอกี้มาเลยก็รับหมดเลยครับผมรับหมดเลย นี่ส่งมากันได้นะครับก็ ID ผมเหมือนเดิมครับคนเดิมนะ Mango 9726 ครับดูได้นะ TOP Skill นะครับแล้วก็ PRIP นะ PRIP ส่งเป็น Playful อันนี้ตัวอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้อ่านไม่ออกนะครับอ่านไม่ออกแล้วก็พี่บูคนสุดท้ายครับส่งเป็น X Chick พร้อมกับเพชร 2M ก็ขอบคุณด้วยนะครับ กด confirm ไปเลย นะมาดูกันว่าเพชรผมจะเพิ่มเท่าไหร่ เพิ่มมา100 กว่า M ครับขอบคุณด้วยนะครับ นี้พี่มาลุมผมกันเลยเหรอเนี่ยสวัสดีครับอันนี้พี่ชื่อว่าอะไร นะนี่ไงพี่ UWU เคยเจอหน้าแล้ว เคยคือครั้งเนี้ยครั้งแรกเจอหน้ากันแล้ว พี่ครับโอ้สวัสดีครับแต่งตัวเท่มากเลย นะแล้วพี่ ตุไทยทูอยู่ไหนเอ่ย พี่อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ก็ว่าไปไหนนี่ไง เจอแล้ว นะ ก็เห็นผมว่าคือถ้าฮิว F L cat เนี่ยหายก็ คือผมเอาไปขายนะครับคือตัวเนี้ยผมจะเอาไปทำกำไรต่อนะ นะไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าซื้อมา7 37.2B เอาไปขาย38แล้วกันเงี้ยให้ประมูลอะไรอ่ะ พี่ตุไทยทูประมูลเป็นฮิวแคทเอ้ยไม่ใช่ฮิวแคทฮิวล็อกครับฮิวล็อกเฮ้ย พี่ตุไทยทู ยืนอยู่ข้างผมแล้วโห พี่วุ่นวายมากเลยตอนนี้วุ่นวายมากนะโอ้โหมากันเต็มเลย เกมไม่แหลกก็ดีแค่ไหนแล้วเงี้ย <laughs> โอ้โหคิวเฮ้ยคิวป๊อปแคทก็น่าสนเนี่ย มันปากคือมันขยับได้ไง คือแทบไม่มีฮิวตัวไหนที่มันขยับได้เลยอ่ะ หรืออาจจะเป็นแค่ฮิวป๊อปแคทตัวเดียวก็ได้นะครับ เดี๋ยวอยู่ไหนพี่ โอ้โฮ ตอนนี้คือ ผมไม่รู้จะเดินไปทางไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย หาของซื้อต่อ หาของซื้อ คิดว่า Melo Angoni ไม่เอา เป็นตัวสีทอง คือผมไม่ชอบตัวสีทองนะ เพราะว่ามันถึงแม้ราคาคือมันอาจจะดูหรูนะ แต่ผมอยากได้เห็นลายแบบเห็นลายอะ มันถึงจะสวยนะ เออ ถ้าไม่เห็นลายมันไม่สวยไง เออ นะ โอ้โฮ คนนี้มีฮิวแองโกนี่อย่างเยอะ 6 ตัว พี่ไปเปิดยังไงนะ พี่เปิดยังไงให้มีฮิวเยอะขนาดนี้ คนนี้ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ ดูดิ อย่างเยอะเลย เยอะเกิน ปุยมุ้ย ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว อะไร ใครเดินตามผมมาเนี่ย อ๋อ พี่คนนี้ นะ เราก็จะมาตั้งขายฮิ้วกันเลยนะ เผื่อมีคนซื้อไง เออ เผื่อมีคนซื้อ อยู่แป๊บเดียวก็ไปแล้วอะ ฮิ้วตัวเนี้ย นะ ตั้งขายไว้สักประมาณ เท่าไหร่ดี 38B ไหม หรือว่า 39B เออ ลอง 40 40B ไปเลยมา เนี่ย แพงๆเลย 40B เลย เอ้ย 45B เออ เนี่ย 45B ไม่มีคนซื้อแน่นอน เนี่ย 42B 45B ก่อน ลองดู เผื่อมีคนซื้อครับ เผื่อมีคนซื้อ 45 สิพี่ 48 อะไรล่ะ 45 นี่ ลืมไป ผมว่า <laughs> ไม่น่าจะมีนะ อะไรเอ่ย พี่มาลุมหน้าร้านผมทำไม โอ้โห ลุมหน้าร้านกันเต็มเลย มาครับ มา โอ้โห ลุมหน้าร้านผม เออ ก็ดีแล้ว เป็นการเรียกลูกค้าครับ เป็นการเรียกลูกค้านะ เออ หาของน่าสนใจซื้ออีก หาของ อยู่ไหน มีของแบบดีๆขายไหม คิวล็อกเนี่ยมันแพงเกินไปอ่ะ โอ้ แต่เป็น Strength IV เออ เนี่ยราคานะ Strength IV ราคานี้ได้ ราคานี้ได้ ผมไม่ได้ดูพลังไง คนนี้ขายเป็นตัวอีเวนต์ ดูหน่อยสิ มีอะไรอีกนะครับ มาจ่ายตลาด ตลาดกันวันนี้ นะ ฮิว มาร์ชเมโล แองโกนี่ เออ ก็เป็นตัวทองผมไม่เอา ตัวทองผมไม่เอา <laughs> ผมไม่อยากได้ตัวทอง ผมอยากได้ตัวปกตินี่แหละ คุ้มกว่าเยอะ นะ เฮ้ย ไม่มีอะไรทำอ่ะนั่นน่ะตอนเนี้ย ไม่มีอะไรทำแล้ว อย่างนั้นก็สำหรับเกมนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย ได้ฮิวมาเพิ่ม1ตัวนี่คือ เป็นบุญคุณอันสุดยอดแล้วเนี่ย ดูดิ ดู